นี่นะครับมาดูครูน้ำครับจะสาธิตวิธีการต้มน้ำ มีพนักงานตัวช่วย
ไม่ใช้แรงงานเด็กอย่างเดียวนะ ใช้แรงงานลูกด้วย
ใช้แรงงานทารกนะ โอเคครับขออนุญาตจัดของก่อนนะฮะ นาทีมานี่เร็ว สวัสดีครับผมวันนี้ครับเรา เอาของมาใส่ ตู้ครับตู้แช่สหกรณ์โรงเรียนครับ
Okay.
ได้ยินข่าวว่าจะต้มน้ำด้วยนะ
A few minutes later.
นี่นะครับมาดูครูน้ำครับจะสาธิตวิธีการต้มน้ำ จะทำอะไรเหรอ
ชาเย็น
Okay.
ชาเย็นค่ะ
มีผู้ช่วยครับ <laughs> คุณปุ้ย มีผู้ช่วยคือคุณปุ้ยครับนี่ทำชาเย็นใช่ไหม
ชาเย็นค่ะ
ต้มขายเนี่ยสหกรณ์โรงเรียนครับทำเพื่อโรงเรียนครับ โอ้ยมีผู้ใดมา ลงโปงเปงอีกอย่างวะ ใครเอ่ย สองไอ้น้องประเทศอย่างกันเนาะ มีผู้ช่วยครับ
ชาเย็นกับนมเย็นนะคะ นี่ผงชาเย็นเราทำแล้วนะคะ ใช้ในปริมาณ 5 ออนซ์ อันนี้ครีมเทียมนะคะ
Okay.
ต้องมีการชั่งการตวงนะคะ
เดี๋ยวไม่อร่อย
ยังไม่อร่อยนะคะ
A few minutes later.
มึงดูสองไอ้น้องประเทศอย่างกัน ทำอะไรกัน เสียงหัวไหม มีผู้ช่วยหนึ่งคนครับ
Okay.
นมข้นนะคะ นมข้น 25 ออนซ์
นมข้น25 ออนซ์ครับ ใส่เกินก็ไม่เป็นไรครับใส่เกินก็หวาน เดี๋ยวเบาหวานก็กินนะครับ มีพิซซ่าจิ๋วเจ๋วพิซซ่าครับ
แจ๋วพิซซ่านะคะ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
Okay.
เสียค่าสปอนเซอร์ด้วยเจ้า
มากินพิซซ่ากันค่ะนักเรียนเด็กๆมาน้ำหนึ่ง
ดูน้ำหนึ่งทำอะไรนี่
อันนี้หน้ารวมนะคะ
เอาคือว่าซื้อมาฝากเด็กหน่อยนี่คือกินของเด็กหน่อยวะ
เราต้องชิมก่อนค่ะเผื่อมันมีพิษ
Nope.
แม่นบ่น้ำหนึ่ง ใครไม่มาอดนะครับ ใครไม่มาช่วยงานวันนี้อดนะครับ
อร่อยมากค่ะ จิ๋วแจ๋วพิซซ่า หน้าโลตัส หน้าโลตัสใจกลาง แล้วก็
หน้าโรงพยาบาลกันมั้ย
ตรงข้ามโรงพยาบาลแล้วก็มี เป็นสาขาที่3
บอกว่าจะซื้อมาให้เด็กน้อยกินครับดูสิครับฟาดเรียบไปแล้วสองถาดเปิดทั้งสองถาดเลย
เราต้องชิมก่อน เดี๋ยว
ถามคนละซึกน้ำหนึ่งดูเป็นยังไงน้ำหนึ่งแซ่บบ่ อร่อยหรือไม่อร่อยตอบตามตรงนะครับ รีวิวสินค้า
อร่อย
มี
อร่อยมากค่ะ นี่50 บาท59 บาทนะคะ เพิ่มชีสก็เป็น89 บาท ถาดเล็กถาดไซส์
Okay.
M นี่หน้ารวมนะคะฮาวายเอียน
ก็ไม่อยากถ่ายแต่พวกนี้นั่งกินเนื้อ เอาเราก็ต้องถ่ายแบบนี้สิถ่ายกินพิซซ่าไงเดี๋ยวจะดังเหมือนลุงพลไงเห็นไหม ลุงพลนั่งกินไข่เจียวยังดังเนาะ เราก็นั่งกินพิซซ่าไปสิ แซวลุงพลอีกแล้ว
2,000 years later.
ได้เวลาขนของลงแล้วครับ เอาขนไปเลย
ค่าสากร
ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันเล็ก นิดหน่อย
ลูกชิ้นเอาเข้าตู้แช่ ตู้แช่น้ำเนาะ
เอาไปวางในสหกรณ์เลยเด้อ
เอาไปวางไว้ในสากลเดี๋ยวจะให้
เบาๆเบาๆ นะครับความร่วมแรงร่วมมือครับของเด็กนักเรียนน่ารักมากครับวันเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยครูครับ ช่วยครูขนของ ไอ้ตัวนั้นก็เอาลงรถ อันนั้น ถังอันพวกไอ้นั่นนะเอาลงให้เบิดเลย ทุกอย่างเอาลงให้เบิดเลยทั้งรถนะ เอาไว้แต่อันผู้บอลนั่นแหละ
Okay.
อันนั้นก็เข้าห้องซักก่อนเลย แล้วก็ไปทา คุณต้องทำความสะอาดอย่างใหญ่หลวง <laughs> ไม่งั้น คุณไม่สามารถทา ไอ้น้ำยาเคลือบปูนได้นะครับ
Okay.
ทำความสะอาดก่อน
2,000 years later.
ตอนนี้ทำอะไรกัน
ต้มน้ำชาเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังเอาชาลง
ชาเย็นค่ะว่าหน่อยไหม กินโอ้พูดไม่ได้ครับเต็มปากอยู่ เราต้องตักนะครับเราต้องคนคนคนนะครับไม่ใช่มนุษย์นะเราต้องคนซะก่อน เสร็จแล้วนะครับก็ จะทำงานตักขึ้นมา ตักมาทำไมปุ้ย ปุ้ยขำนะปุ้ยขำ เอาอะไรน้ำหนึ่ง ครับวิธีการทำครับ เฮ็ดเป็นนี่เปิดร้านได้เลยได้นี่
Okay.
ดูน้ำหนึ่งครับน้ำหนึ่งกำลังจะเอา นมข้นมาวางแล้วครับแล้วก็จะหาข้าวมาจ้ำนะครับทีนี้ วัตถุดิบเราก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะ นำไปใส่ทีหลัง คุณปุ้ยครับทำไมเราต้องทำแบบนี้ครับ <laughs> เป็นอย่างที่ต้องตักใส่ เพื่อทำเพื่ออะไร ฮะ
เพื่อให้ชาน่ะมันแตกละเอียดเพื่อให้น้ำชาน่ะมันลงแค่นี้อ๋อทำไมน้ำน้อยจัง
หนึ่งก็กำลังเอาข้าวจ้ำกินอยู่นะครับผมแจ๊บปากแจ๊บน้ำหนึ่งกันเลย
มาเอานมเอาผง ครีมเทียมมาลง ครีมเทียมนะคะที่เรา เตรียมไว้
เอาเทียมลงเอา บึ้ม เอาละครับเทลงแล้วมันก็จะสีก็จะออกขาวๆครับ เมื่อก่อนมันเป็นสีแร่ๆนะ ต่อด้วยนมข้นที่น้ำหนึ่งเอาข้าวจ้ำเมื่อกี้นี่ครับ
Nope.
ลงไปแล้วครับ นี่ก็เป็นวิธีการต้มน้ำชาเย็นครับมันจะมีผงชา สิ่งที่เราใส่ก็มีครีมนะครับครีมแล้วก็นมข้นแล้วก็น้ำตาลครับ
แล้วก็มีนมข้นจืดด้วยนะคะ
Okay.
แล้วก็มีนมจืดเพื่อให้สีสันดูสวยงามเพื่อความมันนะฮะ มันไม่ใช่มันแบบแดนนะฮะ มันแบบมันหอมนะ ผู้คนใส่ลีลาหน่อย คนยังไงคนใส่ลีลา คนแล้วก็แดนไปด้วย ก็บาปปุ้ยแท้ ตอนนี้ก็กำลังเดือดครับ ทำยังไงถึงให้เดือด
ไฟแรง
ไฟแรงๆเหรอบอแมนดามันบ่ ด่ามาสิ
Nope.
เดี๋ยวมันจะเดือดเองด่ามาเลย ตอนนี้ก็กำลังต้มไปเรื่อยๆครับหม้อนี้ใช้ไม่ได้ หม้อนี้ หัวแก๊สมีปัญหา
Nope.
ปกติต้มทีละสอง โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยนะครับ
2,000 years later.
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยใส่แรงงานเด็ก
Nope.
ไปยกหม้อมาเลยพ่อ
ก็ ทุกคนสงสัยนะครับว่าเอามาทำไมน้ำนี่ ต้มเสร็จแล้วก็เทน้ำลงเลยใช่ไหม <laughs> เรามาดูกัน เสร็จแล้วก็ทำการคนให้มันเย็นครับ เปิดพัดลมช่วยด้วย ทำให้เย็นครับทีนี้ก็ใส่กระติกเตรียมไว้ขาย พรุ่งนี้ครับที่สหกรณ์
A few minutes later.
ตอนนี้น้ำหนึ่งกำลังใส่เกลือครับ ใช่ไหม อะไรนะ น้ำตาล เพิ่มความหวานให้นมเย็นนะฮะ
Okay.
โอ้ใส่ไปเบิดซองปะนั้น บ่เป็นเบาหวานบ่ ตอนนี้น้ำหนึ่งกำลังคนครับ แซ่บแล้วบ่ เอาข้าวจ้ำมึงดูแซ่บยัง
A few minutes later.
นี่ก็กำลังชุมนุมรอบกองไฟกันนะครับน้ำหนึ่งก็กำลังจุดไฟครับ
Nope.
เดี๋ยวน้ำหนึ่งก็เต้นเมาคีล่าสัตว์นะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ไปเอาน้ำหวาน
A few minutes later.
ต่อไป ทำอะไรดีนะที่ ต้มน้ำเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ
จัดของเข้าตู้แช่
ห้องสหกรณ์โรงเรียนนะฮะ ก็จะประมาณนี้แหละ
งบน้อยค่อยๆเป็นไป
งบน้อย ห้องเรียนนะเอาห้องเรียนเป็นห้องสหกรณ์
Okay.
ก็ตามงบประมาณครับเด็กนักเรียนมีประมาณ 100 กว่าคน
เอาอันนี้กินไม่หมดก็เอามาแช่เอาไปล้างเลย
เดี๋ยวต้องเคลียร์ตู้แช่ก่อนนะครับ เอาเตรียมตัวขายพรุ่งนี้
ขวด
นี่ครับก็คือของที่เตรียมมา ที่ซื้อมาครับหมดเท่าไหร่นี่ หมด 3,000 กว่าบาทนะฮะ
Okay.
3,000 รวม ค่า
อุปกรณ์ต้มน้ำด้วย
อุปกรณ์ต้มน้ำด้วยเนาะก็มา 4,000 ก็เพื่อเด็กๆครับนักเรียนได้กินของ อร่อย ก็ต้องยอมลงทุนกันแล้วครับ
A few minutes later.
โอเคครับกำลังเรียงครับ
ก็ใช้ภาษา
เทคนิคการเรียงยังไงครับน้ำหนึ่ง ให้ตามันอ่านอะไรนะ
โลโก้ค่ะโลโก้ ฉลาก
อ๋อให้ฉลากมันหันหน้าขึ้นมาเพื่อโชว์ความสวยงาม
นาที ให้พี่ปุ้ยตัดก่อน ฮะ
นี่กำลังเรียงขึ้นครับ ต้องเรียงยังไงชั้นบนเรียงอะไรชั้นล่างเรียงอะไรต้องเรียงไหม หรือแล้วแต่จะใส่
ไปปุ้ยเอานี่ไปใส่ตู้เด็กก่อน
ชั้นบนก็เรียงของที่มันแพงใช่ไหม
นี่มันขนม
ชั้นล่างก็เรียงของที่ราคาถูกๆหน่อยเช่นไออันละ5 บาท10 บาทอันละ3 บาท ชั้นบนเพราะว่าชั้นบนนี่ เด็กโตนะครับส่วนมากจะซื้อ ส่วนชั้นล่างๆนะจะเป็นอันละ5 บาท10 บาทเด็กเล็กครับจะซื้อ จะได้ง่ายต่อการหยิบ ฝั่งนั้นก็เป็นลังครับลัง เป็นไอ้ตู้เก็บของครับ
ใส่หมดเลย2 บาท เปิดเลยเหรอคะ
มีพนักงานตัวช่วย
ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กอย่างเดียวนะใช้แรงงานลูกด้วย
ใช้แรงงานทารกนะเนี่ย
เอาไปให้พี่ปุ้ย
โอเคครับขออนุญาตจัดของก่อนนะฮะ
2,000 years later.
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการจัดเรียงของเข้าตู้ชั้นบนจะเป็นของที่มีราคาแพง10 บาท ชั้นกลางจะเป็นของที่มีมูลค่า5 บาทเพื่อง่ายต่อการหยิบของเด็กนะเด็กตัวใหญ่มันจะหยิบได้ข้างบนเด็กตัวเล็กมันจะหยิบข้างบนไม่ได้ ก็ต้องทำการหยิบข้างล่าง ส่วนน้ำก็จะขายพวกนี้
รู้เรื่องเลย
น้ำหนึ่งทำอะไร
A few minutes later.
คลิปปิดคลิปสิคะทีนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ มาเล่นโรงเรียนครูน้ำค้างนะฮะให้ลูกค้าครูน้ำค้างปิดคลิปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
นะครับช่องครูน้ำครับ เดี๋ยวไปตั้งชื่อช่องก่อน
Nope.
คลิปนี้จะเอาลงช่องครูน้ำ โอเคครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
พี่แม่นงขายกล่องจากบาท แม่สิใช้จะคล้องหนูจะไปซื้อมาใหม่เอากำไร
น้ำหนึ่งดูน้องเธอสิ
เฮ้ยน้ำหนึ่ง เฮ้ยอาบี